เราจะต้องเจอกับอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
อืม
ไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอกสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนานิด้านะครับ
ครับ อือหือ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเกรียงไกรมาศคุณชุติภพและท่านผู้ฟังครับ
ครับผม
ครับ อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยคือเราก็แน่ชัดแล้วแหละว่าใช้สูตรหารร้อยนะครับแต่ตามข่าวบอกว่ามันยังไม่จบเท่านี้นะฮะหลังจากนี้ไปมันจะมีขั้นตอนหรือว่าเราต้องเจออะไรอีกฮะอาจารย์
อืม อือหือ ครับผม
ก็ขั้นตอนก็ต้องเจอด่านหนักนะครับก็คือการยื่นศาลรัฐธรรมนูญในการตีความของคุณหมอระวีมาชมาดลนั่นแหละ
อืม
ครับ
อ๋ออือหือ
ครับ
ก็มีความพยายามในการที่จะยื่นตีความ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ
อืม
ก็เพราะว่า ต้องรวบรวมรายชื่อสสและสว
ครับ
รวมกันหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันเนี่ย
อืม
ต้องให้ได้ถึงประมาณ73เสียง
73เสียงนะเป็นอย่างต่ำอือหือ
ครับ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับหมอระวีเท่าไหร่นัก
ที่จะไปหาคนมา73เสียงมาเอออกับท่านคุณหมอนะอืม อืม
เพราะว่าทางผมคิดว่าทางสสส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คงอยากจะให้มันจบไปอ่ะ
ใช่
ไม่อยาก จะสร้างปมปัญหาที่มันอาจจะยืดเยื้อ
อืม
ขึ้นไปอีกเพราะว่าการตีความรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา รวมๆ 1เดือนนะอย่างต่ำนะ
อีกระยะหนึ่งเลย อือหือ
ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าหากว่าพอตีความเนี่ยก็ต้องระงับต้องหยุดการทูลเกล้าไว้ก่อน
อืมอืม อ๋อ
นะครับ
อือหือ
เพราะงั้นเนี่ยมันก็เวลา มันก็ยืดไปกว่าปกติประมาณประมาณ1 เดือนนี่แหละนะ
เป็นเดือนนะว่างั้นอือหือ
ครับ
ก็เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมานะ
อืม
ครับก็คงจะ มีความเป็นไปได้นะแต่ว่ามันก็ผมคิดว่าค่อนข้างจะน้อยนะที่จะยื่นได้นะ
อืม อืม
แต่ว่าหลายคนเขาก็อยากให้ยื่นนะมันจะได้ สิ้นกระแสความไปว่ามันจะขัดหรือไม่ขัดไม่ต้องให้เป็นปมปัญหา
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าฝ่ายที่อยากให้ยื่น เพื่อให้มันสิ้นกระแสความกับฝ่ายที่กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา
อืม
ถ้าทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองเนี่ย
อืม
ฝ่ายไหน ฝ่ายที่ทำให้เกิดสุญญากาศนี่คงจะมากกว่านั่นแหละนะครับ
อืมคือหมายความว่าถ้าเกิดว่า ยื่นไม่ผ่านเนี่ยหรือว่าเสียงไม่ครบเนี่ยก็จะถอยกลับไปใช้ร่างของกกตอันเดิมใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนว่าจะผ่านไปโดยปกติใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ายื่นผ่านสมมุติว่ายื่นผ่านหรือหาเสียงได้73เสียงเนี่ย มันก็เหมือนจะยื้อออกไปอีกแล้วในระหว่างยื้อเนี่ยก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรืออะไร อย่างนู้นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์อืม
ครับ
อืม
ใช่ครับก็เพราะการเมืองไทยมันไม่แน่นอนอ่ะ
อืม <laughs> เออ
สถานการณ์ก็
อืม
ช่วงนี้มันก็ตึงเครียดอยู่พอสมควรนะรวมผสมกับเรื่อง8
อืม นอก
ปีนั่นแหละ นะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีสสแล้วก็สวสสส่วนใหญ่ก็คงเป็นสสนั่นแหละที่ก็อยากจะให้มันผ่านไปแล้วก็ประกาศใช้อย่างรวดเร็วส่วนสวเขาก็
อืม อืม
มีความคิดก็ขึ้นอยู่กับ คนที่แต่งตั้งเขาอะเนาะว่าเขาจะ
อืม
ทำยังไง
มันต้องเปิดหน้าคุยกันแล้วใช่ไหมอาจารย์ว่าจริงๆแล้วสวก็ต้องตามคนที่เขาแต่งตั้งมานั่นแหละเขาไม่ได้ว่า
ที่จะ
ครับ
แต่งตั้งมาให้มานั่งอยู่เฉยๆหรอกว่างั้นเนี่ยนะ
อืม
อืม <laughs>
ก็มันก็มีสวก็มีสองกลุ่มนะก็
มีสองกลุ่มอีก
ว่าที่เรารู้กันนะ
อืมอืม
กลุ่มหนึ่งก็คงอยากจะให้ผ่านไป
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่เข้าร่วมประชุมเนี่ยแหละ
อ่า
9 คนกลุ่มนั้นเนี่ยคงไม่เซ็นชื่อหรอกว่ากลุ่มที่เข้าร่วมเนี่ยไอ้นั้นก็ไม่แน่เหมือนกันนะก็มี
อ่า อืม
ครับ
ความได้อยู่นะครับ
อืม อื
นะฮะก็ยังคงต้องเจออีกแบบหลายด่านเลยนะฮะอาจารย์ครับแต่เรื่องของการคืนชีพบัตรใบเดียวเนี่ยนะครับ
ม อืม อืม
บอกว่า อันนี้มันจะได้ประโยชน์กับ3ปอนะฮะอาจารย์อยากให้อาจารย์ขยายความหน่อยครับถ้ามันเป็นใบเดียวมันจะได้ประโยชน์กับกลุ่ม 3ปอยังไงฮะ
อืม มันได้ไง อืม
เดี๋ยวไอ้สำหรับการคืนชีพบัตรใบเดียวเนี่ย เท่าที่ รับฟังมามันก็เป็นความปรารถนาของ กลุ่มผู้นำการเมืองบางกลุ่มนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเป็นผู้นำการเมืองที่ อาจจะมองว่าไอ้บัตรใบเดียวเนี่ย
อืม
แบบเดิมเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แต่ว่าไอ้การปรารถนาอันนี้เนี่ย
อืม
ก็ประเมินกันว่าทางพรรคการเมืองเขาไม่เอาด้วยนะ
อ๋อ
ไม่เอาด้วยก็คือไม่ว่าจะเป็นคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เอาด้วยอยู่แล้ว
อืม อ่า
แล้วพรรคใหญ่ๆส่วนประชาธิปัตย์เขาก็คงไม่เอาด้วยแหละเพราะจะแก้กลับไปกลับมาเนี่ยเขาก็เสีย
อืม อืม อืม
นะ
อืม
ส่วนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็คงจะไม่อยากให้มันเกิดความยุ่งยาก
อืม
เพราะว่ามันต้องไปกระบวนการเนี่ยมันต้องไปแก้รัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะแก้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
อืม มันยุ่งยากเข้าไปอีก
กว่าจะแก้เสร็จก็ไม่รู้จะทันประชุมสภาหรือเปล่าแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณ
อืม
3-4 เดือนเนี่ยแล้วก็ถ้าแก้สำเร็จเนี่ยมันก็ต้องมาร่างกฎหมายเลือกตั้งกันใหม่
อืม
ครับ
มันก็
อืม
ไปโน่นแหละไปถึงหมดวาระรัฐบาลกันพอดีนะถึงแม้ว่าจะเร่งรีบ
อืม อ่า
ให้มีการประชุมวิสามัญแต่เอาเข้าจริงเนี่ยผมประเมินว่าทางพรรคการเมืองเนี่ยเขาคงไม่เอาด้วย
อืม ครับ
กับการย้อนกลับไปการแก้รัฐธรรมนูญให้ไปใช้บัตรใบเดียว
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้แรงกดดันในเชิงอำนาจที่จนกระทั่งทำให้ บรรดาพรรคการเมืองต้องเปลี่ยนจุดยืนอีกเนี่ย
อืม
นะ มันก็เกิดขึ้นได้ไหม มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะแต่ว่าผมว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยอำนาจบารมีตรงนั้นเนี่ยมันก็ถดถอยลงไปนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ทางพรรคการเมืองเขาก็อาจจะมีความคิด จุดยืนเป็นของตนเอง
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปกลับไปแก้แบบบัตรให้เหลือบัตรใบเดียวดังรัฐธรรมนูญปี 62 การเลือกตั้งปี 62 นั้นเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยาก
คงยาก อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเอาละเราสมมติว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ภายใต้ระบบการเลือกตั้งแบบปี 62 เนี่ย
อืม
มันจะเป็นประโยชน์กับทางกลุ่มผู้มีอำนาจอย่างไร
อืม
นะ คือ ในปี 62 นั้นเนี่ยผลประโยชน์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาได้เนี่ย ในสองลักษณะ ลักษณะแรกเนี่ยก็คือมันก็ก่อให้เกิด ประโยชน์กับ พรรคพลังประชารัฐก็คือได้สสมาเติม
อืม
จำนวนหนึ่งในสสพึงมีเนี่ยเพราะตอนนั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
เขาก็มีคะแนนนิยม สูงพอสมควรโดยเฉพาะคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ที่มาช่วย
อืม อืม อืม
ให้ คะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐหรือว่าผู้สมัครของพรรคประชารัฐเนี่ยได้คะแนน
อืม ตอนนั้นเนื้อหอมว่างั้นอืม
มาก ก็ เนื้อหอมกัน
อืมครับ
อืม
ก็ได้ประโยชน์ได้มาประมาณเกือบ20เสียงนะประมาณ9เสียงถ้าจำไม่ผิด
อืม ครับ
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ เสียประโยชน์
อืม
นะเพราะว่าไอ้สส เขตของเขาเนี่ยมันมีมากกว่าสสพึงมี
อืม
แต่ว่าก็อย่างว่าแหละในการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยเพื่อไทยเขาไปใช้ยุทธศาสตร์แล้วก็เกิดความผิดพลาดยุทธศาสตร์แบบแบงค์พันน่ะ
อืม
มันก็เลยส่งไม่ครบทุกเขต
อ่า
อันคะแนนก็หดไปเยอะนะ
อืม อืม
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ครั้งนี้ถ้าจะใช้บัตรใบเดียวเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะสรุปบทเรียนแล้วก็อาจจะส่งกันทุกเขตแหละ
ไม่เอาแล้วมั้ง อืมอืม
นะ ส่งกันทุกเขต
อืม
คะแนนของเขาเนี่ยมันก็คงเพิ่มขึ้นนะแล้วเมื่อคะแนนเพิ่มเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
อืม
คะแนนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตามที่เคยได้เมื่อปี 2562 เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้เนี่ย
อืม
มันก็ได้ไม่เท่ากับปี 2562 ก็คือได้น้อยกว่าซึ่งเป็นผลมาจากการลดลงของคะแนนนิยม
อืม อืม
ของตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ย ส่วนอันที่สองที่เขาได้ประโยชน์ก็คือได้พรรคเล็กนะ
อืม
ก็มาจัดการมันหลากหลายนะพรรคเล็กมันเยอะ
อืม แตกย่อยกระจายกันอืม
นะ 150 คนเนี่ยก็ได้พรรคเล็กซัดไปเกือบ
อืม
20-30 คนอ่ะ
ครับ
อืม
มันก็เลย สามารถที่จะจัดการพรรคเล็กเหล่านั้นให้มาสนับสนุนรัฐบาลได้
อืม
นะ นั่นก็คือสิ่งที่อาจจะได้ประโยชน์แต่ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าบรรดาพรรคเล็กต่างๆในการเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็ คงทำให้ประชาชนเนี่ยก็ได้สรุปบทเรียนแล้วก็ คะแนนนิยมของพรรคเล็กต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็ดูถดถอยลงไปนะ
อืม
ก็คงอาจจะได้ไม่มากเท่าเดิมถึงแม้ว่าใช้บัตรใบเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะหวนกลับไปคืนพรรคแบบบัตรใบเดียวเนี่ย
บัตรใบเดียวอืม
มันก็คงจะช่วย ได้ไม่มาก
อืม
นะแต่ที่มันอาจจะช่วยได้คือมันอาจจะช่วย ป้องกันเนี่ยแหละไอ้พรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์
ครับ
นะ
อืม
ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องแลก กับอะไรล่ะ ความนิยม จำนวนสสที่ได้
ที่หายไปอืม
พรรคก้าวไกลนะพรรคก้าวไกลเนี่ยคงจะได้เป็นกอบเป็นกำเพราะพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็
อืม อืม
มีคะแนนนิยมเยอะ
อืม
แล้วก็ได้รับการจัดสรรสสจากบัญชีรายชื่อเนี่ย
ครับ
ก็ สูงกว่าพรรคอื่นๆแล้วก็ในสถานการณ์แบบสสพึงมีเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งอีก
อ่า ครับ
ก้าวไกลก็คงจะได้รับการจัดสรรมากกว่าพรรคอื่นๆนะ
อืม
นั้นก็ต้องแลกกันไป
อื
ครับ
ม
อาจารย์ครับคราวนี้มีการพูดถึงเรื่องของการยุบสภาครับอาจารย์ความเป็นไปได้นี่มันเป็นยังไงฮะอาจารย์ฮะ
อืม อืม
ยุบสภาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ การประเมินของพลเอกประยุทธ์
อืม
ว่าจะประเมินลักษณะไหน
ครับ
คือถ้าประเมินว่า คือถ้าพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจโดยใช้หลักเกณฑ์ว่าตัวเองเนี่ย
อืม
ก็อยากจะ อยู่ดำรงตำแหน่งหน้าที่ต่อไป
อืม
จนถึงวันที่มีการประชุมเอเปก
ประชุมเอเปกอืม
แล้วก็ ประเมินว่า อยากจะให้ตนเองเนี่ย
อืม
ได้รับ การชื่นชมในทางประวัติศาสตร์บ้าง
อืม
ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่เคารพเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
ผู้นำเอเปกอืม อืม อืม
แล้วก็เคารพตัวบทกฎหมายแล้วก็ทำตัวเป็นแบบอย่างคือไม่อยู่ในตำแหน่งเกิน8
อื ม
ปี
อืม
ครับ
ก็ตัดสินใจเสียเอง
อืม
อันนั้นก็อาจจะได้รับการมองในแง่ดี
อืม
นะถ้าใช้หลักเกณฑ์2อย่างนี้ ก็อาจจะ ตัดสินใจยุบสภาได้ นะแต่ว่าถ้าหากว่าตัดสินใจภายใต้เกณฑ์ที่ว่าเมื่อยุบสภาแล้วเนี่ยตัวเองมีโอกาส ที่จะ ไม่สามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีก
อืม
นะ แล้วก็ต้องสูญเสียอำนาจไป แล้วก็หวั่นเกรงว่าจะเกิด มีคนตามมาเช็คบิลภายหลังเนี่ยเพราะว่า
อืม
มีอำนาจแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าใช้เกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยก็คงจะไม่ยุบสภาแต่ก็คงจะอยู่ต่อไปเพื่อที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็วินิจฉัย
อืม อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละศาลรัฐธรรมนูญก็ มีทางวินิจฉัยได้อย่างที่เราทราบกันนั่นแหละสามแนว
อ่าสามทางอืมสามแนว
ก็ต้องมีความมั่นใจว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ ต้องวินิจฉัยในทางที่เป็นคุณ
อืม
นะก็คือให้อยู่ในดำรงตำแหน่งต่อไปได้2 ปีหรือว่าจะ4 ปี5 ปีอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ถ้าตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยก็คงจะ ถ้าคิดแบบนั้นนะครับก็คงจะไม่ยุบสภา
ไม่ยุบ อืม
ครับ
อืมนี่มีทางเลือกอยู่ประมาณนี้
เพราะโอกาสที่จะยุบสภาในขณะนี้เนี่ย
อืมฮึ
ถ้าดูตรรกะในเชิงอำนาจเนี่ย
ครับ
โอกาสในการยุบสภาเนี่ยมันก็อาจจะมีน้อยกว่า
อืม
ที่จะไม่ยุบสภานะครับแต่ถ้าดูตรรกะในการความอยากเป็นการเป็นตัวแบบหรือว่าการเป็น
อืม อ่า
นักการเมืองที่อาจจะได้รับการยกย่องภายหลังเนี่ย
อืม
นั้นเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจในการยุบสภาแต่ว่า ก็คิดว่ามันคงจะไม่เลือกแบบนั้นนะ
อืม <laughs> นี่อาจารย์ฟันธงเลยนะว่าไม่น่าที่จะตัดสินใจยุบสภานะเหมือนกับว่า อาจจะอ่านใจนะศาลอยู่แล้วว่านะอาจจะได้อยู่ต่อว่างั้นนี่นะอืม อืมเขามีทางเลือกถึงสามทางเลยเนี่ยนะ
ครับ
อืม
อาจารย์ว่ายังไงฮะกับไอ้ตัวเลือกหรือว่าการ
อืม
นับกันเนี่ยสามแบบเนี่ยอาจารย์ครับมันน่าจะมาในทิศทางไหนครับเพราะก็พูดคุยกันหลาย
อืม อืม
คือ
เหลือเกิน
อืม
สามตัวเลือกนี้เนี่ย ตัวแรกที่อยู่ ไปอีก5 ปีก็คือนับตั้งแต่2562เนี่ยผมว่าตัวเลือกนี้สามารถตัดทิ้งได้เลย
62
นะ
อ๋อ
เหตุผลที่ตัดทิ้งได้เลยเนี่ย ก็ อาจจะมาจากสาเหตุที่ว่าในตัวบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์ของการประกาศใช้ก็เป็นหลักเกณฑ์ของกฎหมายทั่วไปก็คือประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 60 ครับ
อืม อ่า 60 อืม
เพราะงั้นเนี่ย เมื่อประกาศใช้แล้วเนี่ยก็ต้องมีผลบังคับ ก็ปี การนับปี 62 เนี่ยก็ตัดทิ้งได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นหลักเกณฑ์ในเชิง รัฐศาสตร์นะก็คือก็อาจจะต้องมีการคำนึงถึงด้วยว่า
อืม อืม
ถ้าจะตัดสินให้อยู่ยาวต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญถูกวิพากษ์วิจารณ์
อืม เสียอืม
แล้วก็อาจจะมีผลกระทบทางการเมืองที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวออกมาต่อต้าน ที่เข้มข้น ยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย ทางเลือกนี้ก็จะตัดทิ้งไปได้
อืม
มันก็เหลือสองทางเลือกก็คือทางเลือกที่ให้นับปี
อืม
2560 กับให้นับปี
อืม
2557 นะ
อืม
ในสองตัวเลือกนี้เนี่ย ถ้าดูความปรารถนา ก็เข้าใจว่าคนที่มีอำนาจอยู่เนี่ยก็อยากให้นับ
60
ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยอ
อยู่นานๆอืม
ยู่ในตำแหน่งต่อได้นั่นแหละนะครับ แล้วมันก็จะมีเหตุผลรองรับอย่างที่ว่าก็คือนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่
ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ
หลายฝ่ายก็จะให้การยอมรับระดับหนึ่งนะแม้ว่ามันจะ
ฟังได้ว่างั้น อืม
ดูไม่สอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์ต่างๆที่
อืม
ปรากฏขึ้นในสังคมไทย
อืม
ส่วนในการนับปี 2557 นั้นเนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นกระแสความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการนักกฎหมาย
อืม
ส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าที่ผมสดับจับฟังดูเนี่ย
ทั้งนักกฎหมายนักรัฐศาสตร์ก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ควรจะต้องนับ 57เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็น
ก็ ใช่ครับ
actual มันเป็นของจริงมันเป็นเห็นอยู่ว่าดำรงตำแหน่งมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ก็เห็นอยู่ว่าดำรงตำแหน่งมานั่นเป็นอีกอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือว่ารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายมหาชน
อืม อ่า
ซึ่งก็เน้นในเรื่องของการจำกัดอำนาจรัฐอำนาจผู้ดำรงตำแหน่งในรัฐเนี่ยเป็นหลัก
อืม ครับ
ไม่ให้มีอำนาจที่ยาวนานและก่อให้เกิดการผูกขาดจนเกินไป
อืม อืมเจตนารมณ์เป็นอย่างนั้น
แล้วก็เหตุผลนั้น ก็คือว่า
อืม
เวลาดูรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องดูองค์รวมดูการเชื่อมโยงประสานกัน
ครับ อืม
แล้วก็ การนับปี57เนี่ยมันก็เชื่อมโยงระหว่าง158 159กับ264นะครับซึ่งประเด็นในการเชื่อมโยง264นั้นเนี่ยท่านประธานมีชัยก็ได้หยิบยกมา
อืม อืม
ว่า รัฐมนตรีที่เป็นดำรงตำแหน่งมาก่อนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยก็ให้ถือว่า เป็นนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติ ในรัฐธรรมนูญนี้ก็คือตาม158
อืม
159นั่นแหละให้ตีความว่าเป็นเสมือนดำรงตำแหน่งเพราะงั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องนับเชื่อมโยง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นความเห็นที่ กระแสของบรรดานักวิชาการนักวิชาชีพทางกฎหมายต่างๆเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะตีความไปทางด้านนี้เป็นหลัก
ออกมาทางนี้เลยอืม
นะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะต้องเอาไปคิดแล้วก็เอาไปคำนึงด้วยว่า
อืม
จะตัดสินอย่างไรที่จะ
หนักใจเหมือนกันนะอืม
ถึงไปแล้วเนี่ยก็ต้องหาคำอธิบายให้ดี
อืม
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่เพียงแค่ตัดสินนะแต่จะต้องหาคำอธิบายให้กับสังคมได้ด้วยนะฮะอืม
ครับ ครับ คือการตีความต้องใช้เวลาค่อนข้างเร็วใช่ไหมครับอาจารย์ครับเพราะว่ามันจะสิ้น
อืม
ก็
เดือนแล้วเนี่ยฮะ
ตามที่ฟังมาเนี่ยก็ถ้าเร็วมันก็ดีแล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นเพียงข้อกฎหมาย
อืม อืม
ข้อเท็จจริงเนี่ยมันยุติแล้ว
อืม
ข้อเท็จจริงก็คือดำรงตำแหน่ง8 ปีแน่ๆ
ใช่
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะ
ข้อที่จริงมันเห็นอยู่แล้วอืม
ก็เป็น จุดได้เห็นอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องตีความกฎหมายว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะตีความกฎหมายแบบแยกส่วนเป็นมาตราไป
อืม
หรือว่าจะตีความแบบ
องค์รวม
กฎหมายแบบองค์รวมเชื่อมโยง
อืม
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเจตนารมณ์
อืม ครับ
ของการที่กฎหมายเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ต้องการให้ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่นานเกินไปเพราะว่ากลัวว่าจะผูกขาดอำนาจแล้วก็จะไปสร้างวิกฤต
อืม อืม
ทางการเมืองขึ้นมา
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้ส่วนที่จะก่อให้เกิดวิกฤตเนี่ยมันก็มีสัญญาณบางอย่างที่ส่อแววให้แล้วกลุ่มที่ประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยก็เริ่มที่จะมีกระแสออกมาต่อต้าน
อืม อืม
แล้วก็จะมีการชุมนุมอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองได้นะ
ครับ อื
ครับ
ก็จะต้อง
ม
ระมัดระวังในข้อนี้ให้ดีนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ชัดเจนนะฮะขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผมสวัสดี
ครับยินดีครับ
ครับ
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 เชื่อว่าเราจะได้คุยกับอาจารย์อีกแน่นอนครับน้าเหงา